โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็ม
มีครบสี่สิบสี่ตัว
เอฟ อีพี พี Gaming ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปนี้
ก็จะมีการแก้ปริศนา puzzle นะครับว่า
มา ตื่นมาวันแรกนะครับผมก
puzzle ตรงนี้คืออะไรนะครับอ่ะทุกคนก็นี่นะครับผมว่า
็ไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนแต่ มันมีสวิตช์อะไรด้วย
เขียวชมพูเหลืองแดงเขียวชมพู
ซึ่งผมก็ปิดมันมันเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟเนาะ ผมก็เลยเปิดมันดีกว่าอืม
เหลืองแดง กินหมูจ้าสวัสดีครับ
ผม ได้เดินไปด้านหน้านะคะทุกคน
ก็ ครับมีพื้นสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้มันคือห้องไหน
แล้วผมก็เห็นขาของตัวอะไรก็ไม่รู้ที่มันเหมือนหุ่นยนต์ ผมก็เลยขึ้นไปดู โอ้ย ชิตมันกี่อะไรอะ เดี๋ยวนะ นี่มัน นี่มัน นี่มันหุ่นยนต์นี่หว่าเฮ้ย ผมว่าไม่ดีแล้ว ต้องแอบก่อนเสียง skeleton อีกแล้ว แอบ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 แล้วก็ ดูมันดูมัน โอ้โหชัดเจน ชัดเจนเลยครับทุกคน ชัดเจน อืมฮึมอืมฮึม ผมว่ามันไม่เห็นผมนะ อืม มันหันไป อ่ะฮะ อ่ะฮะ มันจะทำอะไร มันจะกลับไปยืนที่เดิมมันเหรอ ทีนี้มันก็ ก้ม เชี่ย โอ้ โอเคครับ โฆษณาชิดเค โอเคครับ มันกลับไปที่เดิมแล้ว ผม เออ มันขยับอีกแล้ว โอ้ชิบ จะหันมาไว้ว่า โอเค มันก้ม ไปทางนี้ ไปทางนี้ ปิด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  โอ้ยชิบปิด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  เชีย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 มันทำอะไรวะ โอ้ชิบ นี่คืออะไร เดี๋ยว ไม่นะ นี่มันทางตันนี่หว่า โอ้ชิบมันกระโดด มันกระโดดครับทุกคนเมื่อกี้มันกระโดดชี้หายแล้วไง ผมจะเปิดประตูอีกครั้งนะสามสองหนึ่ง เฮ้ยมันหาย ชิปหายแล้วไงทุกคน มันจะมันอยู่ไหนวะ นี่มันน่าจะไม่ไป เดี๋ยวผมขอแอบดูก่อน โอเค ดู มันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว oh fucking shit oh bro oh bro bro อ้าวไอ้เหี้ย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  มันไปไหนของมันวะ มันไปไหนแล้ววะทุกคน มาแล้วไหมโอ้โหชัดเจนมาแล้ว เฮีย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 ไปดิ ไป ไป โอ้โห กลับไปที่เดิม กล่องนั้นคือกล่องอะไรผม ผมจะรีบ วิ่งนะครับ ในอีกสามสองหนึ่ง ไป โอ้ ขวาน โอ้ชีต ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่ไม่เห็น มันไม่เห็น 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 แล้วตรงนี้มันคืออะไรอะรูปขวานเหรอ ขอให้เราไปตัดตรงนั้นหรือเปล่า แล้วผมก็ดูว่ามันชอบเดินไปทางนู้นจังเลยเว้ย โอเค โอเคครับทุกคนมันเดินกลับมา โอเคครับ มันไปแล้ว ผมจะเดิน ตรงเนี้ยเป็นรูปขวานอะหรือว่าเราต้องตัดไปเลย ตัดตัด ผมรู้สึกไม่ปลอดภัย ขอแอบก่อน นั่นไงกูว่าแล้ว ไม่ปลอดภัย โอ้โห มันเดินมาทำไมตรงนั้นวะนั่นน่ะ หวังว่ามันน่าจะไปยืนตรงนั้น โอเค อืม มันกลับมาอีกแล้ว มันกลับมาอีกแล้ว เอามันไปยืน ยืน โอเค ผมต้องย่อนะครับ ไม่ให้มันได้ยินเสียงเนาะ ตัด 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 โอ้โห เริ่มมีไฟ นี่อะไรวะเนี่ย คนสร้างแบบนี้ ไม่ต่อหรอ ต่อให้ก็ได้ รู้สึกไม่ปลอดภัย อาชีพ โอ้วิ่งจุกวิ่ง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 ดีเด้วิ่งจุกวิ่งจุกจุกแม่มจุก กูคือจุก master เว้ย ผมจะล่อมาตรงนี้นะครับ มันมา มาเด้ Springtrap วิ่งดิครับ รออะไรล่ะครับ วิ่งเลย วิ่งใส่เกียร์มา ปิด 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 มันไม่เห็น โอ้รอด รอดได้ยังไง น่ากลับไปยืนอีกแล้ว ตัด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  โอ้ย มันเดินอีกแล้ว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  โอ้เริ่มถี่กันเรื่อยๆเว้ย มาดิ รู้สึกว่าปิดไฟมันจะไม่เห็น มันจะไม่เห็นผม จะไม่เห็น ใกล้ อย่างใกล้ มันมันไม่เห็นผม มันไม่เห็นผม มันกลับไปยืนใช่ไหมกลับไปยืนใช่ไหม อ่ะเปิดไฟ โอเคโอ้ชีมันกลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วปิดไฟ ปิด กว่าจะปิด กลัวแม่งเห็นผมแล้ว เอ๊ะครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยมันคือตอนเนี้ยโอ้เฮีย โอ้เฮียปิด ตีกู โอ้มันไปแล้วผมก็จะขุดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะถ้าทุกคนไม่เห็นต้องขออภัยเอ้ยเจอห้องด้วยว่ะจริงด้วย นี่มีอะไรอ่ะ คันโยก ชัดเจนเลยครับทุกคน โอ้โห Juke master ระดับโลก โอ้ shit เออนั่นแหละไปกิน ทุบไม่ได้ก่อนเถอะไอ้เหี้ย โอ้พี่มาตรงนี้เลยไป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  มันมันไล่หลังผมมาเลยอะ มันตามผมมาแล้วตามผมมาแล้วไป let's go โอเคครับก็สำหรับวิดีโอนี้เนาะ เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย monster ออกค่ะปิดปิดปิดโอเคครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมกับน้องผมนะครับก็คือเป็นการจัดฉากเล่นเนาะ ก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใครแชร์กันให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย